สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำวิดีโอดีๆนะครับในการสาธิตการโปรแกรมกุญแจ ระบบ Intelligent Key นะครับใน รถ Jeep นะครับตัวนี้เป็นรถ Jeep Grand Cherokee ประมาณสักปี สองพันสิบสาม ตัวนี้เป็นระบบกุญแจ แปลกๆสักนิดหนึ่งนะครับไม่ค่อยได้เจอนะครับก็เป็นลักษณะของรีโมท นะครับรีโมทกดได้ นะครับแต่เวลาสตาร์ทเนี่ยมันจะเหมือนตัวเบนซ์นะครับเป็นเหมือน smart key ใช้สตาร์ทด้วยการเสียบ นะครับซิลล็อกวิ่งแล้วก็บิดสตาร์ท จากนั้นจะไม่มีก้านกุญแจออกมานะครับก้านกุญแจจะใช้เปิดประตูอย่างเดียวนะครับรูปรูปทรงก็จะ หลักการคล้ายๆเบนซ์น้ำเต้าสักนิดหนึ่งนะครับ เรามาดูวิธีการกันนะครับว่าโปรแกรมยังไงเราจะโปรแกรมด้วยเครื่อง ไอ เอ็ม หกศูนย์แปด นะครับโดยผลเลิศนะครับตัวนี้เป็นภาษาไทย เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับ อันดับแรกนะครับเรา ทำการต่อ วี ซี ไอ เข้ากับตัวกล่อง ช่อง โอ บี ดี นะครับต่อ วี ซี ไอ ตัวนี้ วี ซี ไอ Connect ด้วยตัว Bluetooth กับเครื่องนะครับ โอเคทีนี้มาดูกัน ก็เลือก อี โม นะครับเราเลือกเป็น อี โม กดยอมรับ เดี๋ยวเราจะสแกนด้วยหมายเลข วิน Number นะครับเครื่อง ไอ เอ็ม หกศูนย์แปด กับ ห้าศูนย์แปด มีข้อดีตรงนี้นะครับที่เราสามารถที่จะกด หา เขาเรียกว่าตรวจหาอัตโนมัติได้นะครับ โดยการสแกนหาตัวหมายเลขตัวถังรถเพื่อตรวจสอบรุ่นที่เราต้องการจะโปรแกรมนะครับเราแต่ก่อนจะสแกนเราควรจะต้องบิด on ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่บิด on เนี่ยการสแกนจะไม่สำเร็จนะครับ เราบิด on หน้าปัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดให้มันหาสแกนหมายเลขตัวถังอัตโนมัติอัตโนมัติ เราสามารถจะกรอกหมายเลขตัวถังก็ได้นะครับ โดยไม่ต้องสแกนนะครับ แต่สแกนนี่ก็สะดวกดีนะครับ อันนี้เราเป็น Jeep Cherokee นะเราก็กด Jeep นะครับ มันก็จะแจ้งว่าให้เราถ้ามีโปรกุญแจที่โปรแกรมแล้วนะให้ทำการบิด on นะครับ เครื่องระบบ ถ้าต่ำกว่าปี สองพันหก เนี่ยก็ให้ไปเลือกรุ่นแทนนะครับ ไม่ต้องสแกนมันข้อมูลอาจจะมีมีเป็นรุ่นที่มากกว่าปี สองพันหก แล้วก็กดตกลง ตัวนี้เป็นระบบกุญแจ Jeep Cherokee ที่ไม่ใช่ระบบ smart นะครับ มันเป็นระบบเหมือนเป็น Intelligent Key เป็นจะเป็น FOBIK Key นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นลักษณะนั้น เหมือนพวก Intelligent Key นะครับ เป็นหรือ FOBIK เขาเรียก FOBIK Key นะครับ ตัวนี้มันก็โชว์ว่าเป็น Grand Cherokee ปี สองพันสิบสาม นะครับ บอกบอกรุ่นปีให้เราเลยนะครับ กดตกลงไป ตัวนี้เมนูฟังก์ชันเนี่ยมันจะมีแบบเป็นสล็อตแล้วก็ keyless entry นะครับต่างๆ แต่ตัวนี้เป็นระบบเป็น F เป็นแบบว่า intelligent key เป็นแบบว่า F เขาเรียกว่า FOBIK key นะครับ FOBIK นะครับ แล้วก็เป็นเลือกเป็นแบบที่หนึ่งไปแทน เครื่องบอกให้ switch off และ on แต่ว่าไม่สตาร์ทรถนะครับ แล้วก็ลอง switch off แล้วก็ on อีกใหม่อีกทีนะครับไม่แต่ว่าไม่ใช่ start นะครับ เราแค่ switch off on กดตกลง อ๋อตัวนี้มีข้อดีเลยนะครับ หลังจากที่เรา switch off on มันสามารถจะหา password มาให้เราได้เลยคือ แปดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ เพราะ password มันอยู่ในดอกกุญแจที่มีอยู่แล้วนะครับ แปดศูนย์เจ็ดห้า ก็กดตกลงไป แล้วก็จำ password นะครับ แปดศูนย์เจ็ดห้า แล้วก็มีเมนูตัวสแกน immo เราสแกนดูระบบรถนะครับ ว่ามันมี fault มีอะไรไหม ถ้ามีเราก็สั่งลบได้ก่อน ข้อดีของ ไอ เอ็ม หกศูนย์แปด ห้าศูนย์แปด ก็คือตรงนี้แหละครับ ก็สามารถจะลบ fault นะครับ เครื่องแจ้งให้เรานำกุญแจที่โปรแกรมแล้วเนี่ย on บิด on เรา on อยู่แล้วนะครับ เรา on อยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ได้สตาร์ทนะครับ ต้องต้องดับเครื่องก่อนนะครับ เป็น on เฉยๆ เครื่องก็จะสแกนระบบให้นะครับ ว่าไม่ว่าจะระบบ พี ซี เอ็ม พี อี เอ็ม ดับเบิลยู ซี เอ็ม นะครับ แจ้งเราหมด เพราะตัวนี้จะเป็นโมดูลของการสตาร์ททั้งหมด สังเกตจะมีทั้งกุญแจ ignition steering lock ระบบต่างๆที่เชื่อมโยงกับการสตาร์ทนะครับ เป็นการสแกนเฉพาะในหมวดของ immo นะครับ ถ้าต้องการสแกนในระบบของรถทั้งหมดต้องไปในส่วนของ diagnostic แทนนะครับ ก็จริงๆ ระบบมันมี fault อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าผมได้ทำการลบไปไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็ผ่านหมดแล้วนะครับนะ เรียบร้อยเนี่ยระบบว่าบอกว่าเรามีดอกสามดอกอยู่ในระบบนะครับสามารถโปรแกรมได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงแปดนะครับนี่ก็เป็น เป็นข้อมูลนะครับ pin code อันนี้ pin code successfully ในในการใช้ในการหาเรียบร้อยแล้วแปดศูนย์เจ็ดห้านะครับโอเคเรามาทำเพิ่มเราก็กดกด add key ครับ นะครับมันก็จะมี step นะครับอยู่ห้า step นะครับ ให้ทำยังไงนะครับแล้วก็โอเคแล้วก็กด start ได้เลยนะครับเครื่องบอกให้ทำเอากุญแจที่ ให้นำกุญแจที่โปรแกรมแล้วเนี่ยมาลบกุญแจก่อนทั้งหมดนะครับ ตัวนี้แสดงว่าทุกดอกที่คุณต้องเอาทุกดอกที่ใช้ได้มาทำการลบนะครับ เพราะว่ามันจะโปรแกรมให้ใหม่นะครับ โอเคเราก็กดตกลง เครื่องแจ้งว่าในระบบมีสามดอกนะครับ เช็ค PIN ได้มีการ save แล้วคุณต้องการจะอ่านใหม่ไหมเมื่อกี้เรา PIN เราอ่านมาแล้วคือแปดศูนย์เจ็ดห้าเราก็ไม่อ่านใหม่นะครับเราก็กดว่าไม่ แต่เราต้องการจะอ่านใหม่ก็ได้นะครับ ให้นำดอกกุญแจนะครับที่โปรแกรมแล้วมา turn on นะครับ มีสามดอกต้องการจะเรียนรู้กุญแจหรือไม่นะครับแล้วก็กดว่าใช่ ตอนนี้ PIN code เราโชว์มาแล้วว่าแปดศูนย์เจ็ดห้าก็ใช่กับที่เราหามาได้ก็กดตกลงไป เครื่องยืนยันว่าเราคือ PIN code แปดศูนย์เจ็ดห้า กดตกลง สังเกตมีการปลด sealing lock นะครับมีเสียง sealing lock เคลื่อนไหว เครื่องกำลัง learning key นะครับ เครื่องมันมีการขยับของเบาะรถด้วยนะครับ เครื่องบอกตอนนี้มีระบบ ระบบตอนนี้มีสามดอก นะครับต้องการจะเรียนตัวใหม่หรือไม่เราก็กดว่าใช่นะครับ เครื่องให้ออฟแล้วดึงกุญแจออกแล้วก็ใส่ตัวที่ต้องการจะโปรแกรมเข้าไป โอเคแล้วก็เอาตัวตัวนี้ออกนะครับตัวนี้คือตัวเดิม ใส่ตัวที่ต้องการจะทำเพิ่มเข้าไป อ๋อตอนนี้มันน่าจะเป็นระบบ add key นะครับตัวนั้นเป็นดอกที่โปรแกรมแล้วมันก็เลย fail ไปนะครับตัวนี้เราก็ ปิด on ตัวใหม่นะครับ กดตกลงไป อันนี้เป็น add key ต้องเข้าใจผิดนะครับมันไม่น่าจะลบตัวเก่านะครับ เมื่อกี้เราใส่ตัวเก่าไปมันเลยไม่โปรแกรม fail นะครับตอนนี้เราใส่ตัวใหม่เข้าไปมันน่าจะโปรแกรมเข้าไปให้เป็นดอกที่สี่ เรียบร้อยนะครับ อ๋อเมื่อกี้เราเลือกเมนู add key นะครับมันเลยมันไม่ได้ลบกุญแจนะครับ ถ้าเราจะลงเพิ่มเราก็ใส่ไปนะครับว่าใช่นะครับตอนนี้เราเราลงแค่เพิ่มตัวเดียวเราก็กดว่าไม่ กุญแจตัวนี้ก็เป็นตัวที่สี่ไปแล้วนะครับเรียบร้อย ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวใหม่ก็น่าจะสตาร์ทรถได้แล้ว นะครับ สตาร์ทเรียบร้อย ทดสอบนะครับว่ารีโมทกดได้ไหม กดได้นะครับรีโมทโอเคเลย ลงง่ายๆเลยนะครับ โอเค ก็จบขั้นตอนนะครับ การโปรแกรมกุญแจเพิ่มนะครับเมื่อกี้เรา add key มันนี้เข้าใจผิดนิดนึงนะครับว่า ว่าว่ามันจะลบกุญแจเก่ามันไม่ลบกุญแจเก่านะครับเพราะเราเลือก add key เวลาใส่กุญแจก็ให้เอาตัวที่จะโปรแกรมตัวใหม่ใส่เข้าไปแทนนะครับ ไม่ใช่ใส่ทุกดอกนะครับโอเค เดี๋ยวเราพบกับวิดีโอดีๆได้ใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ